สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆจ๋ามาเด้อยายศิริพรพา ชมเมนูวันคริสต์มาสพี่น้องจ๋าคือกินแกะนะพี่น้องจ๋า นี่ก็อบสุกมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋านะคะ ลูกสาวก็เฮ็ด มีมันพร้อมพี่น้องปอมเดือดแตกคนฝรั่งเศสเขาเสียกินแบบนี้นะคะ ยายศิริพรปิดเสียงนะคะ พี่น้องเพราะว่าเปิดเพลงเสียงดังค่ะพี่น้องจ๋า พากเอานะคะ มาเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆ ก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องจ๋า นะคะ ดูเองนะคะ พี่น้อง อืมเพราะว่า งานก็ต้องมีเพลงมันว่าล่ะก็กลัวติดลิขสิทธิ์พี่น้องจ๋ามาแซ่บๆจ้ะดู เอากินกินกิน <laughs> เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเออ เออเบิ่งเอาว่ายายศิริพร กินหยังเมนูวัน ที่ยี่สิบสี่ตอนแลงพี่น้อง กับข้าวหลายๆกินบ่หวาดบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย กับลูกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โอ้ยหลายอย่างก็มีความสุขกับลูกจ้ะ อืมมีความสุขกับลูกนะคะ อืม นี่ล่ะ แซ่บอยู่เด้พี่น้อง นะคะ การ ก็ตามนี่แหละ นะคะ พี่น้องกินนำกันกับครอบครัว อืม ปีหน้าก็คิดไว้ว่ากลับบ้านก็สิบ่ได้อยู่กินนำลูกพี่น้องก็ไปกินอยู่บ้านฉลองอยู่บ้านเฮาเนาะ <laughs> ตามความคาดหมายไว้นะคะ พี่น้องจ๋า หวังว่าคง เป็นไปตามที่คิดไว้นะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะปีนี้ก็มีความสุขกับลูกกับเต้าไป แม่นบ่ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋านี่ก็ พวกเจ้าได้หยังกินเนาะวันคริสต์มาส อืมอันนี้ทั้งกินทั้งนอนพี่น้องอันนี้ก็นอนพากเอาเด้อค่ะเด้อ เสียงก็สิเป็นแหบๆเนี่ยเพราะว่ากินแล้วนอนเว้นพี่น้องพุ่นล่ะเฮ้ยเพิ่นเว้าหยอกกับลูกหัวเสียวซุยพี่น้อง ก็มีความสุขอยู่เด้ ธรรมชาติกับลูก แต่บ่บ่ทายเขาดอกพี่น้องจ้าเพราะว่าเขา เขาบ่ค่อยออกจากโลกบ่ค่อยออกโลกโซเชียลมันต่อไป <laughs> บ่คือแม่แม่น่ะมักออกโลกโซเชียลพี่น้อง อืมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ว่าไปนะคะ ก็มีความสุขในวันครอบครัวพี่น้องอยู่กันสามคน <laughs> ดีนะเขาเอื้อนมาขนาดอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย อืมทุกปีจะขึ้นไปปีปารีสไปหาอ้ายไปหาญาติพี่น้องทั้งปารีสพี่น้องปีนี้ก็บ่ขึ้นไปเพราะว่า จะประหยัดงบว่าจะกลับไปเมืองไทยก็เลยบ่ได้ขึ้นไปปารีสพี่น้อง ก็เลยต่างคนต่างอยู่ แม่นบ่ล่ะ นี่แหละ ก็กินแล้วก็สิมีอัน อาหาร ขนมของชาวฝรั่งเศสพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า เอ่อขนมของชาวคริสเตียน เขาก็สิมีขนม tradition เนาะเขาเอิ้น ขนมที่ว่า เมนูแกะมั่ง แล้วก็ของหวานก็สิเป็นขนมแบบนี้อหย่างสินะ เอาพี่น้องเดี๋ยวสิพาชมของหวานต่อจ้านะคะ นี่แหละพี่น้องของหวานของชาวฝรั่งเศสนะคะ เขาเอิ้นอีหยังเกาะหรือลุชอีหยังสิล่ะพี่น้องเอิ้นยากยาก <laughs> เป็นขนมของชาว ชาวเอ่อคริสต์เนาะพี่น้อง เอาพี่น้องยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไปแซ่บๆ มีอะไรก็จะมีมาฝากกันพี่น้องอ่ะ ยายศิริพรก็จัดไปชิ้นหนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะขอบ